รถพี่ที่เราลง TikTok ป่ะติดตามพี่อยู่
อ๋อใช่ครับ โอ้ขอบคุณครับใน YouTube ก็มีอยู่นะ ฝากด้วยพี่ระวังด้วย
เห็นพี่อยู่ใน TikTok อยู่อันเนี้ย
อ๋อขอบคุณครับ
ยีราฟ80ครับ
พระราม630เรื่องเสาร์อาทิตย์22 5พระราม630เรื่องเสาร์อาทิตย์22
<laughs> จอดก่อนจอดก่อน ลงมาดูก่อน
เดี๋ยวออกจากซอยได้
บอกแล้วซอยมันลึก
เกียร์ที่เราติดตามไว้อะ
พี่สวัสดีครับพี่สวัสดีรถอะไรชนกันครับ อ๋อนั่งกับมอไซค์ พี่คันไหนชนกัน
เนี่ยครับผม
รถมอไซค์กับรถเก๋งนี่เนาะ
ใช่ครับพอดีผมไฟเขียว
โอเค มาอ๋อรถยนต์มาทางนี้มอไซค์มาทางนี้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค ฝ่าไฟแดงไหม
ครับเขาฝ่า
อ๋อโอเค
บ้านกลางเมือง
เป็นไงไล่เคสก่อนกลับบ้านเลย
ถึงบ้านกลางเมืองมีอะไร
ว.40บางโพถึงแล้ว ได้ยินอยู่
เขาเนี่ยพี่
ชีระ80 533
แตกเลือดไหลล้นมาก ที่ใดเป็น สถานีรถไฟบางซ่อนเป็น
บางซ่อนมีอะไร
ไป บางต้นบาดเจ็บไม่ทราบสาเหตุคนเยอะ
เอานี้ก่อน
จากบางโพ007
บางโพไปแล้ว
บางโพ 007 ว15ผู้บาดเจ็บ
วันนี้เป็นซื้อ
ไม่ทราบสาเหตุ
โอ้ยเว้นร่วมก็อาสาเยอะ วชิระ80 533
ต้องรับสามประเดี๋ยว
พร้อมวชิระ81 52 ว10พระราม6ซอย30ไม่เจอมอนสูง
ไม่ผมว่าแจ้งไปมีตั้งนานแล้ว
หรอ เขาไม่รู้หรอกเขาจำไม่ได้หรอก หลุดมาชื่อเอ้ยหลุดมารหัสหนึ่ง
นี่พี่เอาลง TikTok ป่ะ รถพี่อะที่เอาลง TikTok ป่ะผมติดตามพี่อยู่
อ๋อใช่ครับ โอ้ขอบคุณครับใน YouTube ก็มีอยู่นะมีคลิปใน YouTube ด้วย
เหรอผมไม่ได้ไปดูแต่ไอ้ TikTok อะผมเห็นมันเด้งขึ้นมาของผมตลอด
อ๋อ ติดตามใน
ติดตามพี่ไว้อะ
อ๋อขอบคุณครับใน YouTube ก็มีไปดูได้
เหรอ ไม่ได้ดูไงเดี๋ยวนี้ดูแต่ TikTok กัน
อ๋อ
อันนี้ของวชิระพี่
ใช่ครับ พี่โจสวัสดีครับ รถสองคันนี้นะ
ไม่แล้วเราเป็นอาสาเราไปป้อง
ดูพี่เล่นนั่นด้วยปะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้
<laughs> ผมแจ้งว10ที่แล้วอ่ะ ฝากด้วยพี่ระวังด้วย
เดี๋ยวผมดูต่อได้
ติดตามพี่เขาอยู่ผมไม่เห็นพี่อยู่ใน TikTok อยู่คันนี้
อ๋อขอบคุณครับ
อันนี้ไปนั่งกันที่ไหนอะพี่ อันนี้ไปนั่งกันที่ไหนอะ
อ๋อผมจอดอยู่ในซอยองครักษ์13
แล้วอย่างเงี้ยถ้าผมจะวิ่งด้วยพี่ผมจะต้องใช้อะไรอะ
แต่ว่า ก็ต้องไปยื่นใบสมัครที่ฐาน แต่ต้องดูว่า
ฐานอยู่ไหนอะพี่
อยู่ในซอยองครักษ์13เนี่ย328
อ๋อ328แล้วเขายังรับคนอยู่ไหมพี่
ไม่แน่ใจนะ
พี่แต่ชุดเท่าไหร่พี่
ฮะ ไฟเหรอ
ไม่พี่อันเนี้ย แต่พี่อะฉุกเฉินอะเสียงฉุกเฉินอะชุดเท่าไหร่พี่
อ๋อ อันนี้ 1,700
โอ้ยของไม่ของผมแพงกว่าพี่ของผม
อันนี้นะ1,700
พี่เปิดได้ฟังได้ปะมันดังไหม
3,000
หนังก็ตอนเปิดมา
กี่วัตต์อะพี่
มาเปิดเล่นไม่ได้เดี๋ยวเขาตกใจกัน ฮะ
กี่วัตต์
200 วัตต์
ก็เท่าผมเลยอะ
เหรอ
เอาไปพี่เอาไปนี้ก็ได้
ของผมมันไม่ได้เป็นกลุ่มยาเป็นกลุ่มมันเป็นรีโมทจอดคู่กันนั่นแหละไว้เขาไปเลื่อนจอดเว้าตรงนั้นน่ะ
พี่ไอชุดนี้พี่ซื้อที่ไหนอะ
เราเจ้าของรถ
มีวชิระ80 533
รถไฟเข้า04 13ระบบ
ตรงถนนพระราม6
พี่ไอชุดไอเสียงนี่พี่ซื้อมาจากไหน
ซื้อในเฟซต้องหาดูร้านให้ดีอ่ะ
ของพี่มีเพจปะ
ไม่มีอ่ะมันมีคนแนะนำมาให้ไงเขาก็เลยฝากซื้อมาให้ นี่เจ็บกี่คนเนี่ย
คนเดียว
ผู้ชายเนาะ
เขาเมาพี่
อ๋อฝ่าไฟแดงใช่ไหม เห็นเหตุการณ์เหรอ
ผมตามเขามาพอดีอ่ะ
อ๋อ
เขาผมจะจอดไฟแดง
เพราะว่าเห็นรถยนต์เขาบอกว่าฝ่าไฟแดงมา
เอารถแอบก่อนเลยพี่ เดี๋ยวเอารถแอบก่อนได้พี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยกัน
นางสาวภรรยา
กุญแจอยู่ไหน
มายาพร 19 ปี
คดีวชิระ80533
น้องปูน010เป็น
ไอ้รถกระบะแอบได้
คันไหน อ๋อคันนั้นก็ชนเหรอ
ไม่ชน
อ๋อได้ก็จอดริมชิดซ้ายไว้ครับ
หมู่บ้านกลางเมืองถนนกำแพงเพชร6หมู่บ้านกลางเมืองถนนกำแพงเพชร6ตรวจสอบ40เป็น
พี่อันนี้ไปคาเมเลียนใช่ไหมครับพี่
ไม่แน่ใจต้องไปถามคนนั้น
เขาแจ้งว่าจะไปคาเมเลียน
อ๋อน่าจะไปคาเมเลียน เดี๋ยวถามให้
อาสาสมัครหมู่บ้านกลางเมืองถนนกำแพงเพชร6หมู่บ้านกลางเมืองถนนกำแพงเพชร6ตรวจสอบ40 22 9
พี่โจคนเจ็บไปคาเมเลียนเหรอ
ใช่
อ๋อ
บ้านเขาอยู่แถวนั้น
อ๋อ
ญาติให้ไปแถวนั้น
ครับ
ยังงงเลยผมเปาโลอยู่ใกล้ๆไม่ไป
ให้ไปเปาโลไง
แต่ญาติเขา
คาเมเลียน
คาเมเลียน29 3 รับสัญญาณไม่ได้
ขอบคุณมากครับ
คดีวชิระ80533
สัญญาณมาไม่ผ่านมีผู้ทำได้กี่ครั้ง
วชิระ80533
80533เปลี่ยน
เรื่องว่าติดที่เกิดเหตุพระราม6ซอย30ผู้บาดเจ็บชาย1รายจยกับนั่ง6คน กู้ภัยพญาไท004ให้การช่วยเหลือชาย1รายตอนที่5รพคาเมเลียนเปลี่ยน
ขอบคุณนี้ว่า40พระราม6ซอย30ผู้ภัยพญาไท 04ให้การช่วยเหลือว25รพคาเมเลียน
ครับ
คุณวชิระ20 30 มาบัง การโทร2005